You are listening to the Game Changer podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ podcast รายการ The Game Changer และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ DaddyO ใน EP นี้เราจะมาดู 7 วิธีก้าวข้าม Comfort Zone ครับ และแน่นอนนะสำหรับทุกๆคนนะครับที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองและต้องการผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง อย่าลืมนะครับติดตาม The Game Changer ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอคนละหนึ่งติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของ Daddy ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า 7 วิธีก้าวข้าม Comfort Zone นี้จะทำอย่างไรได้บ้าง และจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิมได้ยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคำว่า Comfort Zone ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพในแบบเดียวกันนะครับ Comfort Zone เนี่ยหรือพื้นที่ที่คุ้นชินนะครับ คุ้นเคยก็คือพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย สามารถควบคุมได้สบายใจนะครับ ประมาณว่าหลับตาทำได้ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Comfort Zone จึงเป็นจุดที่เราอยู่แล้วรู้สึกสบายใจที่สุดนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ทีนี้นะครับถามว่าเวลาเราอยู่ใน Comfort Zone ในพื้นที่นี้นานๆเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะทำให้ใจเรารู้สึกสบายใจใช่ไหมครับ มีความสุข แต่มันอาจทำให้ชีวิตอยู่กับที่ไม่ไปไหนนั่นเองครับ ที่จริงแล้วนะชีวิตคนเราเนี่ยมีอะไรมากกว่านั้นครับ ชีวิตเราเนี่ยต้องการการเติบโตด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนะการที่ติดอยู่กับ Comfort Zone นะครับ หรือพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันสะดวกมันสบายใจหลับตาแล้วทำได้ อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญ แล้วก็สิ่งที่น่าตื่นเต้นในชีวิตได้นะครับ และสิ่งนี้อาจทำให้คุณเกิดความเสียใจได้ภายหลังนั่นเองนะครับ แน่นอนนะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับในการที่จะพาตัวเองเนี่ยออกจาก comfort zone ครับทุกคน เพราะอุปสรรคที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือความกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับ แต่การทำลายเรียกว่าโซ่แห่งความกลัวเพื่อพาตัวเราเนี่ยไปเจอกับสิ่งต่างๆ จะทำให้ได้เราเรียนรู้นะครับ แล้วก็ สามารถรับความเสี่ยงต่างๆ และคุณเนี่ยจะได้เรียนรู้การเติบโตที่แท้จริงของชีวิตนั่นเองครับ และนี่ก็คือ 7 วิธีทำลายความกลัวเพื่อพาตัวคุณออกจาก comfort zone ครับทุกคน เรามาดูวิธีที่ 1 กันครับ วิธีที่1เนี่ยคือการยอมรับกับสิ่งที่กลัวครับ สิ่งสำคัญในการเอาชนะความกลัวก็คือคุณต้องยอมรับมันครับ คุณจำเป็นต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่คุณกลัว แล้วก็รั้งคุณไว้เนี่ยคืออะไร ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ คุณอาจลองเขียนก็ได้นะครับ เพื่ออธิบายสิ่งที่เรียกว่าเป็นกำแพงความกลัวของคุณ เขียนสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นกังวลครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ รู้แล้วก็ยอมรับความกลัวนั้นได้ แล้วก็สามารถพาตัวคุณเนี่ยออกจาก comfort zone นะครับ ที่สำคัญเนี่ยการเขียนความกลัวลงบนกระดาษจะช่วยปลดปล่อยคุณออกจากความคิดที่ไม่ดีที่อยู่ในใจได้ครับ วิธีที่2ครับ หาเหตุผลที่เข้าข้างความกลัวของคุณ เมื่อสามารถสร้างรายการความกลัวนะครับ อย่างที่ Daddy บอกในข้อ1นะคือเขียนออกมาได้แล้ว สิ่งต่อไปที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือ การหาเหตุผลนะครับให้กับความรู้สึกเหล่านั้น ขั้นตอนนี้เป็นการใช้เทคนิคการบำบัดพฤติกรรมทางปัญญาครับ ให้เราพิจารณาเหตุผลที่คุณเนี่ยต่อต้านความกลัวของคุณ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ อย่างมีเหตุมีผลว่าจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณมองเห็นเนี่ยให้เป็นสิ่งที่ดีครับ ลบความคิดเชิงลบครับ ปูทางเพื่อก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณหรือ comfort zone ของคุณนั่นเอง วิธีที่3ครับ คิดถึงสิ่งที่จะได้รับเมื่อออกจาก comfort zone แน่นอนนะวิธีนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสร้างพลังใจให้คุณเรียกว่ามีความกล้าด้วยจินตนาการหรือคิดถึงสิ่งที่เป็นเรื่องดีนะครับ สิ่งที่คุณจะ เห็นผลลัพธ์เป็นการตอบแทนเมื่อคุณสามารถออกจาก comfort zone ได้ครับ Daddy มองว่าเป็นการสร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับตัวเอง มันจะสามารถที่เรียกว่าส่งเสริมนะครับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ชีวิตประจำวันเราเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้เรากล้าที่จะออกไปทำในสิ่งที่เราเคยกลัวมาก่อน วิธีที่4ครับ เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ การพาตัวเองออกจาก comfort zone เนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับต้องเริ่มจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมันเหนื่อยเกินไปนะครับ แนะนำว่าอาจลองหา อะไรเริ่มต้นเล็กๆก่อนนะครับ เช่นถ้าหากว่าคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะที่มีคนจำนวนมากนะครับ คุณอาจลองฝึกพูดกับคนที่คุณรู้สึกไว้ใจนะครับ เพื่อให้สร้างความคุ้นเคยในการพูดต่อหน้าผู้คนเยอะๆไปก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้คุณได้มีความกล้าแล้วก็สามารถที่จะเรียกว่า มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนั่นเองครับ วิธีที่5ครับ เรียนรู้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนบางครั้งเนี่ยการออกจาก comfort zone เนี่ย อาจไม่ทำให้คุณรู้สึกดีเสมอไป บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการไม่มองความผิดหวังเป็นความล้มเหลวนะครับทุกคนฟังดีๆนะเพราะการได้ก้าวออกจาก comfort zone จากเขตที่คุณรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมันสบายใจของคุณเนี่ยอันนี้แหละครับถือว่าเป็น ความสำเร็จนะครับไม่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ สิ่งที่คุณได้เนี่ยคือคุณได้เรียนรู้เพื่อทำให้ ดีกว่าในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ข้อนี้แดดดี้มองว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ กล้าที่จะก้าวข้ามมันออกไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าโอ้โห พอออกไปแล้วมันจะต้องดี หรือมันจะไม่ดีถ้ามันไม่ดี เราจะได้รู้แล้วก็จะได้เตรียมตัวเพื่อจะระมัดระวังแล้วก็พัฒนาต่อไปครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเราจะไม่หยุดอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังกลับไปใน comfort zone ของเราเหมือนเดิมนะครับ มาดูข้อ 6 ครับ แนะนำว่าออกไปสถานที่ใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ดีนะครับในการออกจาก comfort zone ก็คือการพาตัวเองเนี่ยออกไปเจอกับสภาพแวดล้อมนะครับหรือสถานที่ใหม่ๆที่อาจจะไม่คุ้นเคยเพราะบางครั้งเนี่ยงานที่คุณทำอยู่เป็นงานประจำใช่ไหมอาจจะทำอยู่ทำให้คุณเนี่ยติดอยู่กับที่เดิมๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นการปิดกั้นนะครับแรงบันดาลใจหรือความคิดใหม่ๆก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เรานะออกไปกับสถานที่ใหม่ๆนะครับที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสมาก่อนเนี่ยมันอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยเรียกว่าจุดประกายความคิดนะครับความคิดสร้างสรรค์สร้างความท้าทายในชีวิตนะครับและอาจจะช่วยกระตุ้นนะครับให้คุณออกจากวิถีชีวิตเดิมๆก็ได้ครับ วิธีที่7นะครับ แนะนำว่าลองพูดคุยนะครับหรือปรึกษา คนที่ชมเชยคุณ การใช้ชีวิตนะครับแล้วก็แนวคิดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเด็ดขาดครับ เพราะมันอาจทำให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้นะครับแต่ลองใช้วิธีการพูดคุยนะครับกับคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจหรือคนที่คุณ เห็นคุณค่าของตัวคุณนะครับบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้พบคำแนะนำนะครับ การให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยสร้างความมั่นใจในเส้นทางของตัวคุณเองได้ครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้มันเป็น7วิธีไม่แน่ใจนะครับ Daddy เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ก็คงมี บางจุดนะครับหรือหลายๆครั้งในชีวิตที่เราพยายามจะทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอันนี้แหละครับคือการ ก้าวข้ามออกจาก comfort zone ของคุณนะครับ การพาตัวเองออกจาก comfort zone เนี่ย ไม่เป็นเพียงแค่การให้โอกาสตัวเองให้มีชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับแต่ยังช่วยให้คุณเนี่ยสามารถค้นหาเหตุผลเกี่ยวกับความวิตกกังวลที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเติบโตในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นการก้าวออกจากพื้นที่ที่ทำให้คุณสะดวกสบายสบายใจหรือ comfort zone เนี่ย แน่นอนนะว่ามันไม่ได้ง่ายครับ แต่คุณนะสามารถใช้ขั้นตอนที่ Daddy ได้เล่ามาตั้ง 7 ข้อเนี่ยช่วยได้นะครับ ขอให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลงครับ เพราะถ้าคุณอยู่กับที่เหมือนเดิม แน่นอนว่ามันอาจจะดีในครั้งหนึ่งในอดีต แต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ามันจะดีหรือมันจะสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นจุดที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดและอาจจะไม่ได้เคยทำด้วย เหมือนกับที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ คือเราต้องการที่จะได้รับผลลัพธ์อะไรบางอย่างนะครับ ที่เรียกว่าทำให้เรา เก่งขึ้นนะครับ ได้พัฒนาตัวเองขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นเองครับ และหากว่าใครนะครับที่มีประสบการณ์เรื่องของการก้าวข้าม comfort zone และอยากจะแบ่งปันนะครับใน community นี้นะครับสามารถที่จะแบ่งปันได้ในคอมเมนต์นี้เลยครับ มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับทุกคน และสำหรับ EP นี้หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กับ 7 วิธีก้าวข้าม comfort zone เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม เริ่มต้นง่ายๆนะครับด้วยตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับการติดตามฟังครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ Daddy ขอตัวไปแล้วครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ สวัสดีครับ